ลองกดลงนี้
อืม
โอ้ยฮ้อนแท้เว้ย ขอน้ำนะ
น่ะ
โอ้ย คือหวานแท้น้ำนะ
เป็นหยัง บ่หวานดอก ซื่อ
พูดนะ นี่ก็หวานนั่นก็หวาน โอ้ ระวังเด้อเป็นโรคเบาหวานนั่นน่ะ
ๆอู้ โรคหวานบ่เป็นดอกกิน กินทำพี่ แต่ช่วงนี้ ข่อยเป็นหยังบ่ฮู้ มองหยังบ่ค่อยชัดเลยสงสัยสายตาสั้นแท้
ว่า
เดี๋ยวต้องไปตัดแว่นนี่
บ่แม่น คอยว่า สายตาว่าสั่นครับ เดี๋ยวเป็นเบาหวานขึ้นตานะ อีหลีกินหวานๆนั่นน่ะเดี๋ยวจะเป็นเด้อเบาหวานขึ้นตาน่ะ มองก็บ่เห็นเดี๋ยวคอยดูเด้อ
เบาหวานในจอประสาทตาเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
เบาหวานในจอประสาทตารักษาได้อย่างไรครับผม
เฮ้ย จั่งซี้เฮาสิกินขนมได้บ่อู้กินบ่ได้เสียดายเลยดิ
แน่ เริ่มแล้วล่ะสิงั้นไปถามคุณหมอดีกว่าชาวบ้านเขาจะได้หายสงสัยไป
ไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์เวลาดีๆก่อนเที่ยงจังสี่จะมาพบกับรายการอยู่ดีมีแห้งครับ รายการที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะครับ ในอาทิตย์นี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจที่จะหยิบยกมาเป็นประเด็นในการพูดคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ เบาหวานขึ้นจอประสาทตาครับ สิเป็นจังใดนั่นนะครับบ่ต้องสงสัยครับเขามีผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับก็คือเพิ่นเป็นแพทย์เป็นจักษุแพทย์นะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาโดยเฉพาะนะครับ จากศูนย์การแพทย์ RU Healthcare นะครับ แพทย์หญิงวัฒนีเย็นจิตนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะ
ตอนนี้คุณหมอเป็นจักษุแพทย์อยู่ที่ RU Healthcare ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้คุณหมอก่อนอื่นแนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนละกันนะครับ ก็คือคุณหมออยู่หน่วยไหนรักษาอะไรโดยเฉพาะไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูผู้ป่วยเกี่ยวกับด้านจอประสาทตาและน้ำวุ้นค่ะ
อ๋อก็คืออยู่เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับ
จอประสาทตาค่ะ
จอประสาทตาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับแล้วโรคอื่นดูด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ดูด้วยค่ะ
ก็คือดูภาพรวมแล้วก็เรื่องนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วครับวันนี้เราคุยกันถึงเรื่อง จอประสาทตา
ค่ะ
แล้วก็มีเบาหวานมาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ทีนี้เบาหวานขึ้นจอประสาทตาเนี่ยหมายความว่ายังไงครับคุณหมอ
ก็หมายความว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยค่ะแล้วก็มีอาการตามัวเนี่ยอาจจะเกิดจากสาเหตุได้หลายอย่างแต่สาเหตุที่สำคัญก็คือมีเบาหวานขึ้นจอประสาทตาค่ะ
ฮะ ครับ ก็คือชื่อตรงๆเลย
ชื่อตรงเลยค่ะ
ก็คือเบาหวาน
ขึ้นจอประสาทตา
ก็คือขึ้นมาอยู่ที่จอประสาทตา
ใช่ค่ะ
เอ้าแล้ว
ปกติควรจะมีเฉพาะอยู่ในไตอยู่ใน
อยู่ในเลือดอยู่ใน
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ขึ้นตาด้วย
ค่ะ
แล้วกรณีอย่างนี้มันเกิดจากสาเหตุไหนครับ
ก็ที่พบมากๆก็มีสองอย่าง
สองอย่าง
เอาพูดใหม่ดีกว่าที่พบมากๆก็มีสาเหตุสองประการ
ครับ
อันแรกก็คือว่าเป็นเบาหวานมานานนะ
ฮะ
อันที่สองก็คือควบคุมเบาหวานไม่ดีค่ะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง
อ๋อ
นานๆสูงมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือปล่อยให้เรื้อรังโดยที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้คุมระดับน้ำตาล
ให้ดีค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้มันก็เลยส่งผลให้ตัว
ตามัวค่ะ
ตามัว
ค่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้ไอ้ หลังจากสาเหตุเสร็จแล้วเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยโอกาสที่จะมี เรียกแล้วมีเบาหวานขึ้น
จอประสาทตาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ
จอประสาทตาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นเบาหวานอยู่ประมาณสัก10 ปีเนี่ยนะคะจะมีโอกาสเป็นเบาหวานเข้าจอประสาทตาประมาณ 10% นะ แต่ถ้าเป็นเบาหวานประมาณ15 ปีเนี่ยค่ะจะมีโอกาสที่เบาหวานเข้าจอประสาทตาได้ถึง 50%
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเบาหวานถึงประมาณ25 ปีเนี่ยก็เป็นประมาณ 80-90% หรือว่าเกือบจะ 100%
ก็คือ
คือถ้าเป็นเบาหวานถึง25 ปีเนี่ย จะต้องมีเกือบทุกคนค่ะ
ครับ
จะเป็นมากหรือน้อยก็แล้วแต่
อืม แล้วก็คืออยู่ที่ช่วงอายุของการเป็นเบาหวานด้วยอยู่ที่การดูแลสุขภาพด้วยควบคุมน้ำตาลหลายๆอย่างอ๋ออันนี้คือสาเหตุหลัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่หรือว่า แล้วก็สาเหตุรองลงมาก็คือว่ามีโรคร่วม
ๆก็คืออาการแทรกซ้อนต่าง
เช่นว่า มีความดันสูงร่วมด้วยมีไขมันสูงด้วย
ๆครับ
มีโรคไตร่วมด้วยก็จะมีเบาหวานขึ้นจอประสาทตามากขึ้น
อ๋อก็คือมีโอกาสเสี่ยงที่จะขึ้นเป็นโรคนี้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
มากขึ้นใช่ค่ะ
แล้วไอ้อันนี้สาเหตุหลักสาเหตุรองแล้วมีกรณีอื่นๆที่สามารถเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ หมดแล้วค่ะแค่นี้ก็เยอะแล้ว
นอกจากนี้หมดแล้วก็คือสองสาเหตุหลักๆโอเคก็
ค่ะค่ะ ก็สามสาเหตุหลักๆหนึ่งเป็นนานสองเป็นมากสามมีโรคร่วม
สามสาเหตุหลักๆเป็นนานกับเป็นมาก
ค่ะเป็นนานก็คือระยะเวลานะเป็นมากก็คือระดับน้ำตาลสูงฮะ
<laughs> อ๋อระยะเวลา อ๋อ อ๋อโอเคผมสับสนนิดหน่อย
ค่ะ
โอเคครับก็สาเหตุหลักๆก็มีอยู่3ประการด้วยกันนะครับของโรค เบาหวานขึ้นจอประสาทตานะครับก็คือเป็นเบาหวานมาโดนแล้วนะครับหรือปล่อยให้อาการกำเริบนะครับคือเป็นหลายนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือมีอาการแทรกซ้อนของโรคอื่นๆนะครับและที่นี่เดี๋ยวไป ถามคุณหมอกันต่อว่า สาเหตุจังซี่แล้วอ่ะแล้วคนที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาจะมีอาการเป็นจังใดนะครับ ครับคือหลังจากที่รู้สาเหตุไปแล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้อาการที่
ค่ะ ค่ะ
เห็นชัดๆของโรค
ที่พบมากที่สุดเนี่ยก็คือว่าตามัวค่ะ
นี้คืออะไรฮะ ตามัวอย่างเดียวเลย
ค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาการอื่นๆเช่นว่ามองเห็นเป็นสองภาพนะฮะ
ครับ
หรือหนังตาตกอะไรเงี้ยเป็นได้แต่พบไม่มากค่ะ
ฮะ ก็คือ หนังตาตกเอ้ยเขาเรียกอะไรเปลือกตาหรือหนังตา
ค่ะ เปลือกตาหนังตา
<laughs> เปลือกตาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมนึกว่าใช้ภาษาไม่ถูก
มักจะเป็นหนังตาบนค่ะ
อ๋อโอเค แล้วก็จะทำให้อะไรนะสมรรถภาพในการมองเห็นลดลง
ลดลงค่ะ
ตาพร่ามัว
ค่ะ
แล้วอย่างนี้
และมองเห็นเป็นสองภาพ
มองเห็นเป็นสองภาพ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้จะต่างกับโรคสายตาอื่นๆไหมครับ
ก็ต่างกันค่ะ
อย่าคุณหมอพอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับ อย่างกรณีเป็นโรคอื่นที่มีอาการพร่ามัวเหมือนกันหรืออะไรเนี่ยเราจะมีการ แยกแยะยังไงถึง
อืม
อาการ
ก็มีการแยกแยะถ้าเป็นโรคของจอประสาทตาอื่นๆเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นมัวจากด้านข้าง หรือว่ามัวตรงกลางแต่ริมริมยังดี
อ๋อ ครับ
หรือว่าบางทีก็มัวตรงริมริมแต่ตรงกลางยังดีแต่เบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตรงกลางมากกว่าค่ะ
อ๋อ ก็คือมองในระดับสายตาแนวตรง
ค่ะค่ะ
จะมัว
ใช่ค่ะ
อ๋อก็วิธีแยกง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วภาวะที่ทำให้เกิดไอ้โรคเนี้ย เหมือนคุณหมอก็ได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมครับภาวะที่ได้เกิดในโรคนี้คือเหมือนอาการ3ประการหลักๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เราจะมี สัญญาณที่จะรับรู้ได้ยังไงว่าเราจะเกิดโรคนี้ครับ
ก็
สัญญาณที่จะบอกว่าจะเป็นโรคเบาหวานขึ้น
คือบางครั้งเนี่ย
จอประสาทตา
เราจะไม่ทราบเลยว่าเราเป็นนะการจะทราบได้เนี่ยต้องเป็นการตรวจตาคือคล้ายๆว่า เบาหวานในจอประสาทตาเนี่ยเป็นตัวยืนยันว่าป้องกันล่วงหน้าตาไม่บอดคือทันทีที่เราพบว่าเป็นแล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยดีเพราะนั้นต้องตรวจล่วงหน้า
อ่า ครับ ครับ
ทันทีที่เราทราบว่าเราเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าอายุเกิน30ปีเนี่ยเราควรจะตรวจตาทันที
ครับ
และถ้าหมอบอกไม่มีอะไรก็ตรวจไปทุกปีทุกปีแต่ถ้าหมอบอกว่าเริ่มมีแล้วก็ไปตรวจตามหมอนัด
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเราอายุน้อยกว่า30ปีเนี่ยโอกาสจะขึ้นตาก็น้อยก็อาจจะตรวจทุก5ปี
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าบังเอิญผู้หญิงท้องบางคนมีเบาหวานเนี่ยต้องตรวจทันทีแล้วก็จนกว่าจะคลอดเสร็จเนี่ยต้องตรวจไปทุก3เดือนเพราะจะรุนแรงค่ะ
อ๋อ ครับแล้วไอ้เห็นคุณหมอบอกว่าผู้หญิงท้องควรจะรีบตรวจทันทีใช่ไหมครับแล้วทีนี้มีส่งผลอะไรกับลูกด้วยไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นเบาหวาน
อันนี้ก็หมอเด็กจะเข้าใจว่าการที่มารดามีน้ำตาลขึ้นน้ำตาลลงอะไรเนี่ยก็จะมีผลกับเด็กนะ
ครับ
ลูกของคนที่เป็นเบาหวานก็มักจะตัวโตน้ำหนักเยอะ
อ๋อน้ำหนักเยอะนะครับแล้วคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ไหมครับ
ก็ชื่อโรคก็คือเบาหวานขึ้นจอประสาทตาถ้าไม่เป็นเบาหวานก็จะไม่มีเบาหวานขึ้นจอประสาทตา
ก็
แต่ว่าจริงๆในประเทศไทยเราพบว่าคนที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาโดยไม่ทราบว่าตัวเองเป็นเบาหวานเนี่ย
ครับ
เยอะมากเลยเพราะคนไทยเราทราบว่าเรามีคนที่ทราบว่าตัวเองเป็นเบาหวานประมาณ2
อ๋อ
ล้านคน
ครับ
แต่จริงๆเรากะว่าคนไทยเนี่ยจะเป็นเบาหวานถึง5 ล้านคน
อ๋อ
และเราเคยไปสำรวจตามจังหวัดต่างๆ22 จังหวัดเนี่ย
ครับ
พบว่ามีคนที่เป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตาโดยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานเยอะมากค่ะ
อ๋อก็คือคิดว่าไม่ได้เป็นเบาหวานแต่ทีนี้มีเบาหวานขึ้นตา
เพราะไม่ทราบ ใช่ ค่ะคือมาหาหมอเรื่องตามัว
อ๋อ
แต่ยังไม่ทราบเลยว่าตัวเองเป็นเบาหวาน
อืมอันนี้ก็อยู่ที่การดูแลสุขภาพหลักเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ